สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มาพ้อกันกับเก๋อีกคือเก่าจ้า มาคอ Channel คือเก่าจ้าพี่น้องจ้า วันนี้มาพ้อกันกับเก๋กับน้องแฟนตาอีกคือเก่าเด้อจ้า วันนี้สิพามากินส้มตำนะจ้าพี่น้อง ส้มตำเผ็ดๆ จ้า กับผักกะสิมีละจ้านี่ ผักบุ้ง แล้วก็บักเขือกรอบๆ คือเก่านี่ละจ้านี่ สิกินได้บ่บุ อยากเข้ากล้องนำคือเก่าพะนะว่า ก็เลยชวนมาเข้า <laughs> มาเลย วันนี้พี่น้องมากินนำกันกับเก๋เด้อจ้า วันนี้สิกินได้บ่บุ มาเบิ่งคนสิฮ้องไห้เด้อ นี่ล่ะขนมจีน บีบใหม่ๆ สดๆ ไปซื้อนำลุงมานี่ มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใดอยากกินนำเก๋มากินนำกันเด้อ อีหล่านั่งลงกินดีๆ บ่เห็นในกล้อง บ่เห็น เออ แซ่บอีหลี มาเด้อ ผู้ใดอยากก็ได้มากินนำกันกับเก๋เด้อ แซ่บบ่ อร่อยมากมาย แต่ว่าเรื่องความเผ็ดนี่เผ็ดแฮงอีหลี แล้วว่าตำ โอ้ แดงจึ่งขึ่ง
ขอหยุดพักกินสักก่อน
หยุดพักกินสักก่อน มาจังแซ่บเพิ่นเผ็ด ผักบุ้งลำกรอบๆ แซ่บๆ
เออ
เออ แซ่บอีหลี มันคำใหญ่ๆ กินมันคำตาสวดพุ้นละพี่น้อง มันค่อยแซ่บ กินธรรมดามันบ่แซ่บดอก คือแบบบ่เอา เอามือตรง เอามือตรง บ่เอาจานมาตรงนำอ่ะ <laughs> ดูดเอาเลย ชอบเลย เสียงเข้ากล้อง เอายั่วๆ
กล้วยไม่แห้ง
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้ใดอยากก็ได้ กินมาได้ก็แซ่บบัดนั้น อยู่มากินหยังก็แซ่บบ่ล่ะเนาะ เอา สวยเลยล่ะคำใหญ่ๆ เกลือกรอบๆคือเก่า ส่วนสดเราเลย
มา นี่เนี่ยแซ่บดี
หัวแต่เฮ็ดเวียกแล้ว ก็เลยสิเข้ามาซอยตำส้มบักหุ่งนำกัน มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ เอากิน
มาเด้อบัดนี้เด้อ
สวยเอาเลย
จ้าบ่
แซ่บคักอีหลีพี่น้อง กินได้หลายคนแซ่บตัว
มาเด้อ แซ่บแซ่บ
กรอบดีอ่อนดีค่ะ
มันห่อนของมันเนาะ
อุ้ย ข้าวปุ้นนี่บ่
เอาเยี่ยม เกลือพี่น้อง
เอา
จ้าบ่จ้า
แซ่บตัวแม่
จะไปไง ไปให้ปู แซ่บ
แซ่บคักอีหลีนี่
โอ้โหมีหอยให้หมูขาวแม่เอ๋ย
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวก็ออก
คนคอยเขาไม่รู้จริง ห้องมาบ่เหลือเอาเลย มันแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บคักอีหลี
มันซดน้ำกัน มาเด้อซดน้ำกัน อืม เกลือกรอบครับ
เกี๊ยวก็กรอบผักบุ้งก็กรอบ
อืม
แซ่บ
ผักปุ่นก็บีมันฮ้อน ปุ่นมันเหนียวดีดีเนาะ
ปุ่นใหม่ๆเหนียวดี
อืม แต่บักหอยอันมาใส่ตำหอยแครงเนาะ ตำหอยแครงทำทะเล
มื้อหลังเอาหามาใส่
อืม มันน้ำแห้งติมองว่าหอยก็ได้ มันน้ำแห้งติ
จบ
อืม กรอบกรอบอยู่
กินหยังก็แซ่บ
อืม
คนสิอ้วนไปหน้า สิอ้วนสิพีไปหน้า
อืม เป็นสาวไปหน่อย เป็นสาวพร้อมแว่นตา แม่พ่อแม่ ดำ พวกบุ้งให้ข้างนอก บุ้งกับหวานน้องช่วง
ยอดงามค่ะกะบัง
อืม เหมือนจ้ะ อืม หวานพันกล้วยคือแม่นมา
บ่ไหวแล้วเว้ยลูกอมแห้งน่ะ นี่แล้วจ้ะ
ไปเบิ่งหม้อกันนะท่านน่ะกลางหม้อไว้บัดนี้
อิ่มตอนนี้ล่ะ
โอเคอ่ะ อืมแซ่บครับ ลองขนาดผักบุ้ง ควันเอารั่ว แซ่บแซ่บแบบนี้ให้น้องเลย เพิ่นเอาจ้า
จ้าขอขอบคุณพี่น้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้การรับชมแล้วก็ติดตามเด้อจ้าพี่น้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าตอนนี้เกียรลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดี
สวัสดี
ดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ